หัวฉีดพี่น้อง เพราะว่าหัวฉีดมันแตก บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่น
นี่แล้วแตกอ่ะ
ฮะ
นี่ละให้ไม่ด้วย
ใช่ไหมด้วย บ่แม่น
ลาอยู่ลาอยู่
หัว อันนี้เปลี่ยนแล้ว อันนี้แม่นมัน
ข้าวอยู่นี่ข้าวเย็น
ใช่อยู่ด้วย
ข้าวเย็น
ก็แคบให้เนาะ
มันบ่เอาทั้งที่แหมมันจะเอาทั้งที่แหม
เอาก็ได้ เอาความเหล็กนี่ เอาไปลุยดู เลย เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ หัวฉีดมันแตกพี่น้อง
ตั้งตัว
โบลา
นี่ละ ครับครับไม่
ดับดับดับ เอาไปเปลี่ยนหัวนี่บ่มื้อนี้
อะไรครับ
เปลี่ยนหัวไหนหมด
หัว12
เอาหัว12
ตัวนี้เปลี่ยน13
เอาตัวนี้ก็เป็นเครื่องมิตซูคือกันตัวนี้
แม่ครับตัวนี้สู้ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเครื่องเดียวกับตัวนั้นบ่กับมาร์คที่บ่
ครับ แต่จะผิดกันอยู่ว่ามันจะเป็น ไอ้หกอย่างก่อเอื่นมีสู้มีสองมันมีสองโคดไหมมันผิดจะโคดกันซื่อ
แต่รุ่นใหม่เป็นเครื่องตัวใด
พระเอกดีครับ
แม่น
พระเอกเป็นเครื่องไอ้ ฮิโน่สี่สูบ
เดี๋ยวตั้งแต่มาร์คที่ขึ้นมาฮอดมาร์คซิกนี่สิเป็นเครื่องมิตซูแม่นบ่
แม่นครับ
แม่นแท้บ่ล่ะลูกพี่แม่นหัวนี่แท้บ่ล่ะ
แม่นครับว่าแม่นกับถอดอีก
เอาง่าย
ไม่อยากแล้วฝากหัวฉีดเลย
ยังได้ก็ได้ตัวรถเฮาแม่ติ
ครับ
บ่แม่นก็ถอดใหม่ตัวติ งานหยังเขาเจ้าว่า
แม่นรถแห่นะครับ
ฮะ
รถแห่แหล้ว
แท้บ้านใด
จักแล้ว
แต่เก่าก็รถแห่ดีกับบ้านหัวหน้าแต่นี่มันอยู่ทางพุ่นบ่รถบ้านน้องสาพุ่นติ
เลยเจ็บลูกพี่ออกกันประกับถอดแล้วประกับนี่เหรอ เดี๋ยวพอแป๊บ
นี่คือได้ใส่แว่นอยู่พี่มันเด่นคือน็อตตัวใหญ่อยู่
บ่ฟ้า บ่ดีนะครับ
บ่พายายมานำติ ดวงตามันคงจะมันมืดมิดเลยติ บ่เยิ้มเลยพี่น้อง
ถือว่าลูกพี่ ตัวถือว่า
พูดอีกคันหนึ่งคันหนึ่งอยู่กลางหนองพุ่นเฮ็ดหยังบ่คาดแต่คุยได้บ่หัวหน้าใหญ่เพิ่น
โอ้ยมันบ่หักขึ้นรถไถฟอร์ดหรอกพี่ ควนกรุ๊บเลย ตอนลงตอนที่เหลือว่ามีควนเนี่ยมันบ่ ตอนนี้แย่มาขับมันแท้ไงนี่ยังปัดเลย ปืดเลย
ว่าอยู่คือขวนแห้งปานเฮ็ดงานได้อยู่สิว่าติ ทั้งขวนขาวความหมดแล้ว
ท่อนำรุ่นพันปีเลย
เป็นพันปี ของแท้เนาะ ของแท้มากับรถเด้พี่น้อง เดี๋ยวจะหาว่าของปลอม
สูบซ้ำ
มันจ้าจะเฮ็ดงานเด้อก็จังสิมาม้างมันสิเก่าไก่มันได้แต่ขนาดยังบ่เฮ็ดยังฮ้อนซ้ำนี่อยู่ ไปมาๆเอิ้นสร้างมา <laughs> บ่ล่ะ เดาถูกรุ่นอยู่ว่าเพิ่นเดาถูกอยู่เด้ ดุนเบิ่งหัว หัวสุดท้ายหัวนี่สิแม่นบ่คันบ่แม่นก็มานับหนึ่งใหม่พี่ละ
นะครับให้ว่า
ส่งแน่นแท้ บ่แม่นบ่
บ่แม่น
อ๋อ บ่แม่นก็สิ บ่แม่นจักหัวอันนี้ก็บ่แม่นอันนี้ก็บ่แม่น ว่ามันแตกว่าหัวฉีดมันแตก
มันเปิดแปดจะใส่ว่าลูกพี่เอาเปิดแปดเนาะ
สิหัวฉีดพี่น้องหัวฉีดมันแตกแล้วว่ะ แตกเบิดคู่หัวแล้วมั้ง บ่แตกก็รั่วเท่านั้นล่ะ เพราะว่ามันสร้างเนาะเฮามันจำเป็นต้องเป็นสร้างเนาะ
เยอะวัน
ขึ้นคู่ได้แล้วบ่ พ่อใหญ่มากที่ ง่ายขึ้นไปก็เปียดลงมาเนาะ
มันต้องปั่นไหม
ตากไปอีกตากไปอีกจักอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ได้แตกด้วยใช่ ไม่ถึงพูดเลย
แล้วกำลังขึ้นคู่เลย
กำลังขึ้นอยู่
ยังต้องติดตัวยากอยู่เนาะ
โอ้ยมื้อนั้นแฮงจังเนาะโซ่ไปขาดอยู่ก้นสาพุ่นเนาะ บ่นโซ่ขาดโซ่หลุดอยู่ก้นสาพุ่นเนาะ
หรือสูบหนึ่งมันกันนะสูบสองไว้ที่หลัง
เราแตกคุ้มอีกดิ
<laughs> เอาซั่วๆกันน่ะติตัวนี้หัวก็เปลี่ยนได้ติ
แตก คุ้มแรกกันนะ
เพิ่นก็ไปเพิ่นสร้างบอกว่าที่แตกต่อกันไปเรื่อยๆนะ สูบสองแล้วเบิ่งสูบสามมาเด้สร้างบอกว่ามันจะแตกย้อนขึ้นมาบ่ว่าไหม
ติดต่อมันสิมาหัวหนึ่งเด้อก็บ่ว่าติ
เออ มันจะแตกไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆไปข้างหน้าตัวคุณไปข้างหน้าตัว
มันก็สิไล่ไปพุ่นตัวติ
จะทำให้แตกย้อนขึ้นมาเด้อบ่ว่าแน่เลย
เขาก็บ่รู้คือกันเนาะเขาก็เดาคือกันละสร้างก็ได้ ไม่รู้จะแตกไปสูบไหนมันจะไปเรื่อยๆว่าซั่นบ่เขาว่า ว่าซั่นสิว่าเปลี่ยนใหม่บ่เด้อเปลี่ยนใหม่บ่เด้อสิบ่หมื่นกว่าซั่นบ่ ฮอดบ่
โอ้โหหอดจะเตียบ
เขาเปลี่ยนแต่ปลายมันนั่นบ่
เปลี่ยนแต่ปลายมันครับ
มีแต่ปลายน้อยๆนี่ เขาคือเฮ็ดแพงนี่เขาเอาหยังเฮ็ดพี่น้อง มันคือขายให้เฮาแพงแท้
ไม่ต้องเป็นให้เขาเลย
เนี่ย เนี่ย มันผสมหยังมาขายให้เฮามันคือเฮ็ดแพงมันคือขายแพง
เขาจะว่ามันเราไม่ดูใส่บ่ได้
<laughs> เอาไปเช็คนะว่าดีได้ถอดปานนี่ละ ชั่วๆของรถ ถอดเบิดกูหัวปานนี่ บ่ได้หมายไว้เด้อพี่น้องจักหัวใดเป็นหัวใดทนละ
บ่ถึงหัวเก่าดอก
บ่พูดถึงหัวเก่า <laughs> บ่ได้
ก็สร้างเขาก็เช็คเขาก็บ่ได้นั่นล่ะ
เอาคุณสร้างเขาแต่ว่าสร้างเขาหมายไว้แต่ว่าเฮาบ่ได้หมายเนาะเฮาก็สิ ใส่ใส่กันโลดตัว เพราะมันคือกันเบิดกวนเนาะ บ่มีคือกันแม้แต่อันท้ายบ่แม่นบ่อันท้ายคือกันบ่คือกันบ่
คือกันหมดอะ
คือกันเบิดกวนเนาะ
มื้อ
มาลุ้น
มือใดมือเปลี่ยนให้กินก็บ่แซ่บดอก
<laughs> มาลุ้นหัวนี่คันหัวนี่บ่แม่นก็สิได้ว่าได้ยกไปเบิดสุดต้นล่ะ
ถอดสูบเข้าแตกสูบเข้าอย่างมีปัญหาเลยนะ
คันแตกหัวเก่านี่แสดงมีปัญหาแล้วเนาะ
แต่เขาบ่ได้ปั๊มมาใหม่มันก็บ่เป็นหยัง
มันบ่มีแรงอัดก็ ถ้าสตาร์ทก็บ่ติดเลย
เอาดีๆเด้ออย่าปอกแหลกลงตารางเด้อ แต่ป่านยังว่าสิเฮ็ดงานแต่คนจังสิมาถอดอยู่ แล้วมึงแต่ย่างลงมาซ้ำนี่ก็ยังมันใบก็บ่ได้อยู่
สิ คือฮ้อนแฮงคือบ่คือบ่ฮ้อนปานนี้
<laughs>
มันหนาแล้วมันบ่เฒ่า
หนังหนาเลยติ ดึงขึ้นมาเบิด แม่นบ่
บ่เป็นหยัง
เอาขามาจับดึงเอามาดูเว้ย
พุ่นถ่ายอยู่ทางหลังเจ้าแม่นบ่
แตกบ่
มาลุ้นกัน
บ่ปะแตก
เอา
แตกสูบเข้าไปแล้วอาแมน
หัวเก่านี่ล่ะคันหัวเก่านี่คันแตกหัวเก่าสิได้มีปัญหา ปัญหาจักสิอยู่ไสทนแล้วบัดนี้ อยู่กับปั๊มบ่ เทคปั๊มมาใหม่แม่นบ่
เช็คปั๊มมาใหม่ครับ
ถ้าเขาถอดมาบ่แตกอยู่หัวแล้วบ่น่ะ
คือต้องเอาหัวฉีดไปไหม
เทครั่วแล้วบัดนี้
มันบ่ไปคิดกันเก่าจังซี่
แรงเข้าคนแล้ว
เขาไปเช็คร้านได้ไหมในขอนแก่นฮื้อในชุมแพ
กันนวลหุ่นนะครับ
กันมัน ให้โดนบ่บอกเขายกปั๊มไปนำ
บ่ได้เสียมันก็ค่า ฮะบ่ค่าดอกนะ
บ่
มันเป็นขึ้น สปริงปั๊มหักอยู่แท้เสียงมันน่ะ
แต่บาดยางซื่อบ่มีควันเด้แต่บาดคันกดหนักๆนี่ควันจั่งออกหลาย แต่ยางถอยบ่หั้นก็ธรรมดาอยู่
คานบ่ได้ติ
ค่าปั๊ม
ค่าหัวฉีดนะ
ค่าหัวฉีดบ่สู้หัวฉีดบ่สู้ปั๊มเนาะ เย็นแล้วพี่น้องกำได้แล้วบัดว่าหันใบก็บ่ได้บาดห้าวมันนี่มาตากต้มข้าวเดียว ลุ้นกันหัวสุดท้าย
มันแตกคือเร็วไปพวกนี้
กันแตกก็แสดง แตกแสดงว่าแตก
มันบ่แตกเป็นปัญหาจักหัวได้บ่
ว่า จักสิเป็นน้ำหยังเท่านั้นติ
โอ้ยฮ้อนคือเลย
<laughs> ส่งคือฮ้อน <laughs> อันว่าผู้บ่ฮ้อนคือว่างไว้เด้ติ
โอ้ย บ่กำบ่เป็นความ
ดึงขึ้นรถบ่ขึ้นติเอาขึ้นมาเบิดสายยางนี่
ต่อไปที่หัวฉีดไปเบิดรถ
หัวนี่หัวนี่
แตกสูบเก้านะ
แตกหัวเก่าอีหลีติ
นี่ แตก
ไปสูบเดียวบ่
สูบสอง
ว่าจะไปสูบเดียวบ่
บ่แม่นอันนี้ไอ้เดี๋ยวบ่ได้ใส่สูบเก่า
ไป
ที่หัวใหม่
หัวใหม่อยู่สูบใดว่าหั่นอยู่สูบหนึ่งติ
สูบหก บ่แม่นนะสูบหกเราไปถอด
เอ้ยเฮาสูบหนึ่งบ่แม่นบ่นี่เฮาถอดมานี่
สูบหก
มันแตกหัวไม่ดอกแตกหัวเก่าแต่เราใส่บ่ถึงหัวซิ
หัวใหม่อยู่ไส
แต่เราบ่ได้ถอดเบิดมันเลย
อันนี้อันนี้อันหนึ่ง
ถอดเบิด
ใช้อันเปลี่ยนใหม่เป็นแนวใดอันใหม่ๆ
มันคนนี้คงไม่งู
สูบหกบ่ไปเปลี่ยน สูบหกไปถอดอันนี้ออกจากเทียไทยมันนะ อย่างไทย นี่หัวใหม่มั้งเนี่ย เดี๋ยวโทรถามเราก่อน
อันนี้หัวนี้
แตกสูบสองอีหลีว่ะ
นี่บ่
อันนี้สูบไหนเออนี่หัวใหม่
นี่สูบสาม
สูบสามสิ
สูบสามสูบเขาถอดที่แหลกหมู่เลย
สูบว่ามันแตกติ
แม่น
มันเดินนิ่งก็มัว
เขาถอดก้อนหมู่เลยหัวนี่ใส่หัวแตกมาเบิ่งกันนะ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำดูมันแตกแนวใด
เป็นหนกความคิดเห็นนั่นดิเห็นยังไงกูดิ
ผ่าผ่าผ่าฮ้อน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 
ฮ้อนอีหลี
นะ
เจ้าก็ได้ไปแค่เดี๋ยวไปฮ้อนเว้ย
แตก
โอ้แตกปลายเนี่ยปลายบินบินนี่เนาะ มันสูบหนึ่งมันบ่นี่ นี่เด้ปลายมันบินมันแตกเห็นจะเห็นบ่
เอาปั้นขี้เหนียวแน่นๆมาติดไว้บ่ดี
<laughs> เอากาวกาสร้างหยอด
แม่น
นี่ ปลายมันบินนี่ สูบใดสูบแรกสูบสองเลยเนาะ
ไอ้ไอ้หัวฉีดนี่เจ้าใส่สูบเก่ามันบ่อันหัวใหม่ เจ้าเอาอันหัวใหม่เจ้าใส่ ไปหัวใดสูบสามเตี่ย อ๋อ แตกอีกแล้วสูบสอง สูบสองแตกอีกไหม ก็จังว่ามันแตกแต่ว่าเป็นหัวเก่าหัวใหม่เห็นอยู่นี่อยู่สูบสามผู้ใดบุต้องเหลี่ยมๆก็มัว แตกอยู่สูบสองอีกเหรอ
แตกสูบเก้าติ
ผมถอดเลือกแล้วนี่
เห็นได้เด้อพี่น้องสาเหตุคลิปนี้ยาวแล้ว
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนจะข้าวก่อน ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ
ลูกพี่จะประกอบ
ประกอบตรงนี้แล้ว
ประกอบขึ้นไปเบิดเลย จงจะสูบสองไว้ สูบสองยกหัวไม้ใส่ ลองเบิ่ง